สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาน้องนุ่งลูกหลานไอ้ไส้เอื้อยยิ่ง เมื่อสุขูสุขคนแล้วครับผม ครับผมมื้อนี้มี แนวมานำเสนอพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม สั่งจากลาซาด้าพี่น้อง ก็เป็นรอบ สองง่าสองทางพี่น้อง เอามาลุ้นมาส้มน้ำกันเบิ้งครับพี่น้อง ว่าหน้าตาเพิ่นจะเป็นแนวไหน สั่งมาได้หลายมือละพี่น้อง ก็สั่งดุนอยู่ดอกแต่เพิ่นนานมาส่ง ก็เลยเฮ็ดจันครับพี่น้อง เฮ็ดจันใส่ถ่าพอดี กะใส่จันสามหลังนะพี่น้องเอ้ยกะพอได้ตัวได้แต้มอยู่เรื่อยๆอยู่ พอได้ลงคลิปลงหยังอยู่พี่น้อง กะพบกันคือเก่าแล้วครับผมครับ คนหลงทาง -3 ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะ เอาจันออกมาโซ่พี่น้องมาอ้างหมู่อ้างพวกตัวสั่งมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่ได้เอาไปใส่พอดีน้ำคลองรถพอดีพี่น้องทั้งชลประทานเพิ่นปิดน้ำคลองจ่ายให้ซุ่มเศร้าหน้าใส่น้ำใส่ใน แล้วก็ ดูละไหลมาจากเขื่อนลำเปล่าเลยพี่น้อง น้ำคลองเส้นนี้ก็ดี ก็เลยว่า ก็ของกระตรงปกอยู่ดอกพี่น้อง โอเคอยู่ บ่มีรอยบุบสลายอิหยัง แต่ว่ารอบก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องจะเป็นรอบน้อยรอบเล็ก ก็สั่งมาจากลาซาด้าก็375 บาทพี่น้อง สองชิ้น ครับพี่น้อง นี่ตรงที่เปิด ข้างนี่พี่น้อง เปิดออกปลาอย่างเปิดข้างเลยโอ้ ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยบ่40กว่าองศาพี่น้อง แต่ว่าลมนี่โอ้ยลมพัดจะอายแดดอายความร้อนมาพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็โอ้เพิ่นลงคลิปมากะอุณหภูมิประเทศเพิ่นอยู่นั่นกะ-2 -3 องศาก็มีพี่น้อง แต่ว่าเมืองไทยเฮานี่บ่ร้อนตับแตกเลยพี่น้องเอ้ย อากาศนี่อบอ้าวขนาดยามคืนนี่ลมก็บ่มีแต่ว่ากลางวันนี่ลมหลายอยู่ครับพี่น้องมีลมเยอะอยู่ โอ้ยอดทนกับความร้อนนี่พี่น้องเอ้ย แทนที่จะลำบาก หนาวห่มผ้าก็ยังว่าไข้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าความร้อนนี่โอ้ละอุแห้ง ได้มาสองหลังพี่น้องเอ้ย เป็นหาหลังกับจันพี่น้อง ลองเบิ่ง ว่าเพิ่นจะหมานบ่จะมีตัวมีแต้มมาเข้าบ่พี่น้อง พี่น้อง ก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หน้ากว้างก็จะประมาณ 20%พี่น้อง ความสูงก็ การเล่าๆนี่แหละพี่น้อง20เศษๆนี่แหละ แต่ว่าความยาวนี่อาจจะเป็น จะ70เซนอยู่ดอกพี่น้อง70อยู่ดอกครับ นี่นะครับออกมาก็หน้าตาประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มีที่เปิดคางพร้อมพี่น้อง ตรงนี้เปิดเอาปลาพี่น้องเอ้ย ครับ เปิดเอาปลา โอ้เขาก็ออกแบบได้สวยอยู่พี่น้องเอ้ย ตรงนี้เสื่อม น็อตตัวเมียใส่เป็นรูพี่น้อง เก่าตัวนี้สอดใส่พี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตัวอย่างแล้วผมก็น่าจะทำได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผมเฮ็ดใหญ่กว่านี้นิดนึง ครับผม มาไปรุ่นไปใส่น้ำกันครับพี่น้อง ไปใส่ ได้มาแล้วก็ลองของใหม่ตัวพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง นี่ละไม้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ คล้องน้ำรถพี่น้อง เพื่อมีปลาเล็กปลาน้อย พูดแล้วครับผม เอา ใส่น้ำกันครับพี่น้องใส่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีตัวมีแต้มบ่พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเนาะ เทื่อมีตัวมีแต้ม จังมาลุ้นมายามมาส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม กะหลังหนึ่งผมก็จะขวมไปใส่ตรงฝั่งทางพุ่นดอกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝั่งฝากหนทางไปทางฝั่งพุ่น จะเป็นหนองข้างคลอง หนองข้างถนนพี่น้อง ครับผม กะจังมาค่อยลุ้นค่อยส้มนำกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีตัวมีแต้มมีแนวมาเข้าบ่ปูปลาหน้าเหนียว แต่ว่าปูก็สิหลายอยู่ดอกพี่น้อง ปกติปูก็หลายอยู่เลาะสายคลองนี่ ปลาก็ยังหลายอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนกลางคืนพุ่นละมันจะเข้า แต่ว่าเสียวยันแต่เขาเมารอบนี้พี่น้องเอ้ย ต้องได้เฝ้าคอยระวังนำพี่น้อง ครับผม ไปยามมันก่อนสิไปกู้ มือดีเขาสิเอาหนี ลอบ
ใส่ลอบบ่เข้าวะ
เฮ้ย จะมันสิเข้าบ่เข้าล่ะ คันยามมื้อคืนใส่ไปเข้าแท้ เพราะว่ามันมีหอมเดียว นี่แม่ แปะสะพานเจ้านี่แม่
มันเจ็บไหมเนี่ย
ลงกู้ลอบไว้ก่อน มื้ออื่นยังสิเอามาใส่ใหม่ เนี่ยพี่น้อง ลอบหลังเดียวก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาขาวมน ปลากระดี ปลานิลน้อย ปลาหมอน้อยพี่น้อง กับอีกระปูพี่น้องเอ้ย กับผมก็บ่กล้าเอาไว้ ให้มันแบบว่าประมาณจัก 2-3 ทุ่มจังมายาม ผมก็บ่กล้าเอาไว้ เพราะว่าคนสัญจรหากินก็หลายพี่น้อง พวกหว่านแห พวกหาสักซุ่มสักหยังหลาย ย่านเขาเอาลอบหนีพี่น้องเอ้ย ลอบก็สั่งมาใหม่ๆเนาะ เพิ่งจะเอาลงใส่เป็นวันแรกพี่น้อง ใส่เป็นครั้งแรก กะความหมานกะประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้อง ได้หมกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับผม กะจังใดกะคนหลงทาง 3 ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามมารับชม มาให้กำลังใจ กะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพื่อนๆพี่น้องทั้งหลายก็ดี กะจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม